อ่ะโอเค ทุกคนก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Taimanin RPGX Extasy เนาะก็วันนี้จะมารีวิวตัวละครจากอีเวนต์ล่าสุดก็คือ Number 16 Sonia หรือภาษาไทยก็หมายเลข 16 Sonia ก็คือตัวละครตัวนี้ นะอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงความสามารถของตัวละคร Number 16 Sonia กัน อ่ะชื่อมันชื่อ Number 16 Sonia จริงนะเนี่ย ตัวละครเป็นสีม่วงเนาะก็เป็นสีที่ดี เพราะว่าเวลาไปสู้กับมอนมันจะไม่เจอ มอนที่แบบว่าตีแล้ว แพ้สีแบบ เป็น damage สีฟ้า อันนี้ก็จะมีแบบตีเข้าแรงกับตีเข้าเฉยๆมันจะไม่มีแบบคำว่าตีไม่เข้านะ เริ่มจาก skill ผู้นำนะผู้นำตัวละครตัวนี้จะนำตัวละครสีม่วง Attack เพิ่มขึ้น 20 นะ ให้กับตัวละครสีม่วง ถ้าเกิดเราเอาเป็น leader skill นะ แล้วก็ skill หนึ่งจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัว 285% แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรู 15% อันนี้ก็เป็น debuff ลดโจมตีเนาะ เป้าเดียว แล้วก็ skill 2โจมตีศัตรูหนึ่งตัว 465% แล้วก็ลดเกราะ 20 ซึ่งอันเนี้ยดีนะ ประเด็นคือลดเกราะเยอะ 20 เพราะว่าอันที่ผมใช้อยู่มันลด 15 ไอ้น้องหมา โทษ เลย
何人殺したか。
เนี่ยไอ้น้องหมาที่ผมใช้อยู่อะ มันลด 15 ไง ไอ้ตัวละครส่วนใหญ่ที่มันหาง่ายๆมันจะลด 15 นะ ส่วนไอเนี้ยลด 20 ก็อยู่ในระดับ สูงนะ แต่ไม่ได้สูงที่สุด สูงที่สุดคือ 30 คือไอตัวละครพ่อบ้านนะ แต่อันนี้ ถือว่าเยอะ 20 แต่มันแค่เป้าเดียวไง แต่ก็เยอะอยู่ดี แล้วก็ skill อะแรงมากนะสำหรับถือว่าเป็นว่า skill 2อะนะ มันถือว่าแรงเลยไอ้465 เนี่ยแรงมาก แล้วก็ถ้าไม่ตาย Jackknife Jackknife ว่า knife แปลว่ามีดอะไรเนี่ย ก็ attack โจมตีศัตรูหนึ่งตัว 616% ซึ่งก็ถือว่าสูงอยู่แต่ว่า นะก็มีโอกาส 90% ที่ทำให้ศัตรูติดคำสาปนะ ก็เป็น damage DoT ไอ้ damage overtime อะ ไอ้ damage ที่มันโดนทุก turn ทุก turn อะซึ่ง ไม่จำเป็นเท่าไหร่ จริงๆ ถ้าเอาไอ้ damage dot เนี่ยออกไปอะแล้วเป็น 720 เหมือนตัว damage อื่นๆนะมันจะดีมากเลย เหมือนไอ้พวก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เองคนละตัว เหมือนไอ้พวกตัว damage เดี่ยว แรงๆอะไอ้700เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเลเวลตันมัน 720ไง แต่อันนี้ เลเวลตันอยู่ที่ 616 ก็แรงอยู่ ก็ถือว่าแรงอยู่ อ่ะ เดี๋ยวมารีวิวกัน ก็หน้าที่หลักๆส่วนใหญ่ตัวละครตัวนี้มีอยู่ ถ้าจะเอาจริงๆนะ มันจะมีอยู่2อย่างก็คือเอามาเป็น leader เอามาเป็น leader สำหรับทีมตีบอสสี ไอบอสสีเหลือง เวลาแบบอยากได้ตีบอสสีเหลืองเร็วๆแรงๆอะไรเงี้ย แบบเล่นบอสระดับยากอะเล่นบอสสีเหลืองระดับยากนะ ไอฟาร์มแฟกอะไรสักอย่างนึงอะฟาร์มคุณไอฟาร์ม อะไรก็ตามที่แบบเจอบอสถึกๆหนาๆแล้วแบบอยากเอาสีทีมสีม่วงไปเล่นอะก็เอาตัวละครตัวนี้มานำได้นะ attack 20 แล้วก็หน้าที่ที่2ก็คือเอามาเป็นตัว debuff อะไรก็ได้แบบอยากได้บอสตีเบาลงแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็คงเอา debuff ลดก่อนเนาะ เพราะมันลด20 ตอนนี้ตำแหน่งทีมตัวฟรีครบยัง
私の
ตัวฟรีตอนนี้มี heal อ่ะมี heal 1มีลดเกาะ มี buff ไอ้นี่ debuff เนาะแต่ว่าอย่าเล่นเลย ไอ้นี่เป็น damage ได้อยู่ เพราะว่ามัน attack 720 มั้งอ๋อมันตีหมูอ๋ออันนี้ตัวตีหมู อันนี้ก็ตัวตีเดียว ถ้าเอาจริงๆนะ ก็ตีเดียวได้อยู่ ตอนนี้ ทีมสายฟรีก็น่าจะครบแล้ว ครบตำแหน่ง ตีเดียว ตีหมู่ debuff แล้วก็ buff แล้วก็ heal ครบเลย 3 ตำแหน่ง ไอ้ห้าตำแหน่ง แต่มันมี แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เพราะมันเป็นสีม่วง ผมชอบมากเลย ไอ้ตัวละครที่มันเป็นสีม่วงกับสีเหลืองนะ เดี๋ยวมา test ตัวละครในด่านอีเวนต์แล้วกัน เวลา ลืมพูดไป ตัวละครตัวนี้สามารถหาได้ในอีเวนต์ล่าสุดนะ หรือว่าถ้าเกิดเวลาอีเวนต์มันจบไปแล้ว สมมุติใครมาดูย้อนหลัง สักปีหนึ่งอะไรเงี้ย ใครในอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยมาย้อนมาดูผม ก็ ตัวละครที่อีเวนต์ผ่านไปแล้ว มันจะไปอยู่ในอีเวนต์อาชีพตรงนี้นะ นี่ไอตัวเนี้ยเป็นอีเวนต์แรกของเกมของเซิร์ฟเราเซิร์ฟ global เนี่ยพออีเวนต์ไปแล้วมันจะมาอยู่ในหน้านี้ ก็สามารถเอามาเล่นได้ ซึ่งไอตัวนี้มันน่าจะเป็นอีเวนต์แบบเนี่ยที่เล่นแล้วก็ให้เกิดบอสแล้วก็ไปฟาร์มเอา มา Sonia ส่วนตัวนี้หาได้จาก เดี๋ยวพูด mechanic การเล่นของอีเวนต์นี้ก่อน อีเวนต์นี้ มันจะไม่ได้เล่นเหมือนอีเวนต์ก่อนๆที่แบบตัวละครมี drop ในด่านอะไรอย่างงี้นะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดในด่านอ่ะมันจะมี drop อยู่อย่างเดียวก็คือตั๋ว เนี่ย แต่ละระดับมันจะมีตั๋วหลายๆแบบ ซึ่งไอตั๋วเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร ตั๋วนี้เอาไว้เปิดบอสเนี่ยก็คือมาที่ raid challenge เนี่ยแต่ละตั๋วมันจะใช้ใช่ไหมมันจะใช้ตั๋ว ก็พอเกิดบอสปุ๊บเราตีบอสตายเราจะได้อะไร เราจะได้เหรียญเนี่ยพอตีบอสตายใช่ไหมมันได้เหรียญมา พอได้เหรียญมาเราก็เอามาแลกในของในนี้ มันก็จะมีตัวละคร อันนี้ก็ตัวละคร5ตัว แลกมาก็ทำเลเวล5ได้เลยไอ้เลเวล skill อะ แต่ถ้าอยากได้ luck 99ใครที่อยากได้ luck เก้าไอ้ใครอยากได้ luck 100ดิมันไม่ได้ตัง99เนาะใครอยากได้ luck 100ใน raid บอสเนี่ยถ้าเกิดเรา เรียกบอสมาใช่ไหม เราฆ่าบอสได้มีโอกาส drop แต่ว่า ต่ำเหี้ยๆตั้งแต่ที่ผมเล่นมาผมฟาร์มไป400ตัวมั้ง ไม่ drop สักตัวเลย ไม่ drop สักตัวเลย ทั้งที่ใช้โบนัส30% นะยืมเพื่อนได้โบนัส 15% เดี๋ยวเวลาฟาร์มตั๋วหรือตีบอสให้ยืมเพื่อนสองตัวนี้ไปตัวไหนก็ได้มันจะได้โบนัส drop 15% นะ เนี่ย drop เหรียญ drop ตั๋ว 15% แล้วก็พอเราแลกได้1ตัวใช่ป่ะเราก็เอาใส่เข้าทีมไปด้วยมันจะได้เป็น 30% นะ เวลาฟาร์ม อันนี้เมื่อกี้เรียกไปแล้ว
人殺し。
เอ้าเฮ้ยทำไมมี2อัน น่าจะนี้ เนี่ยเวลา <coughs> ฟาร์มอ่ะเรายืม เพื่อนไปมันจะได้โบนัส 15% อย่างนี้ เห็นไหม ในหน้ายืมเพื่อนมันอาจจะไม่บอกว่ามันบวกโบนัสนะเนี่ยใน เนี่ยเห็นไหมในหน้ายืมเพื่อนมันจะไม่บอกว่ามันบวกโบนัสแต่ว่าพอเรากดไปเนี่ยมันจะมีสลักบวกโบนัสอยู่ ซึ่ง ก็ยืมแบบบวกโบนัสไปแหละถึงแม้มันจะไอตัวอื่นในทีมผมมันจะไม่ได้ไอเปอร์เซ็นต์อันนี้นะไอเปอร์เซ็นต์ damage เพราะว่าไอนี่มันนำสีม่วงเนาะ ทีมส่วนใหญ่ของผมมันเป็นสีเหลือง ที่เอาไว้ใช้ตีบอสเนี่ยนะ อันนี้ผมมารีวิวแบบ เป็นตัวลดเกราะเนาะ จริงๆจะรีวิวเป็น damage ก็ได้แหละแต่ว่า skill 2มันแรงอยู่แล้วผมว่าเอาให้มันเป็นหน้าที่ลดเกราะดีกว่า เนี่ยก็เวลา set skill ก็ set skill 2ไว้ มันจะได้ลดเกราะนะเผื่อใครไม่รู้ ที่แบบใครไม่รู้จริงๆนะ กดสวิตช์ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนนะมันจะมีให้ set skill ได้ว่าเราจะใช้ skill อะไร อย่างนี้ ผมก็ใช้ skill 2ไปตัวนี้ไอตัวนี้ก็ใช้ skill 2ฟื้นฟูเกจ skill point มา ก็มานี้ ไป
めんどくさいからパパッと終わる。
แล้วก็เวลาตีบอสอะยืมเพื่อนที่อัพหรือไม่อัพก็ได้นะเพราะว่า ไอเวลาเรายืมเพื่อนมาไอเพื่อนใน raid มันจะไม่มานะมันจะได้แค่ skill ของ skill นำของผู้นำอะ เนี่ยเพื่อนมันจะไม่มาด้วยแต่ว่าเราจะได้ skill ผู้นำมาแทน แต่ว่า เราตัวสีม่วงมันค่อนข้างปัญญาอ่อนนะในณปัจจุบันนะมันยังไม่มีตัวสีม่วงเก่งๆก็ ยืมมาเพื่อเอาโบนัส drop เฉยๆ ฉะนั้นยืมบวกหรือไม่บวกก็ไม่เป็นไร
終わらせちゃおう。
ที่จริงเอฟเฟกต์ skill สวยนะเผื่อแป๊บนึงนะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อ เอ๊ะคนละตัวเหรอ นี่ Sonia ทันปะวะ
まだまだ。
อันนี้ใครไปโอ้ Sonia เราเปิดก่อนโอเค เดี๋ยวให้ ดู skill ท่าไม่ตายนะ ใช่ไหม อันนี้ turn ใคร turn
ライトにリンサー解除。
เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันท่าไม่ตายของ Sonia นะจริงๆสวยนะ ไอทั้ง skill 2ทั้ง skill ไม่ตายเลย ไม่ตาย อันนี้มี buff ของยุเกียเซแล้วก็มีลดเกราะของ Sonia อยู่ ก็น่าจะแรงอยู่มั้งถึงแม้ คุณนายจะ ไม่ใช่คุณนาย damage โจ๊กเข้าไป 5,100เหรอ โอเคมันไม่ใช่คูณใน damage แล้วเนาะ แอนิเมชันก็เป็นประมาณนั้นสวยอยู่
このパパッと終わらせちゃおう。いかこれでどう？くらいなさい。これでどう？このはあ、死ね。それ任せ。井川さくら。いや、えい。うらいっけこのパパッと終わらせちゃおう。ライトにリミッター解除。ソールしうらいっけそれそれいっけはあ死ね。それ。
เนี่ยจริง skill มันก็ไม่ได้เบานะ ไอ้ skill 2 skill 2มันแรงอยู่นะ มันเกือบ 500% เลยนะ skill 2อ่ะ ไม่ drop เห็นไหมตัวละครแม่ง drop ยากมาก
私にとって殺しは何より価値があるもん。
ตัวละครมันก็รีวิวไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเพราะว่า
セックスを超える最高の快楽なのよ。
มันหน้าที่หลักของมันคือเป็นตัวลดเกราะตัวนี้ เวลาตีบอสอะนะ แต่ถ้าไปฟาร์มด่าน น่าจะยากหน่อยเพราะว่า มันลดเกราะเป้าเดี่ยวเนาะ ถ้าเกิดฟาร์มด่านมันจะมีตัวลดเกราะหมู่อยู่แต่ว่า ถ้าเกิดผมเล่นฟาร์มแบบฟาร์มด่านนะผมว่าไอ้ลดเกราะตัวนี้มันก็ยังดีอยู่เพราะว่าไอ้ตัวไอ้เนี่ยมัน random ตี3ครั้ง มันมีโอกาสโดน3ตัวเนี่ย ไอ Sonia มันลดเกราะเยอะก็จริงแต่ว่ามันโดนตัวเดียวไงมันเอาไว้เล่นกับบอสน่าจะคุ้มกว่าแต่ว่ามันก็ได้หมดอะจริงนะเพราะ skill มันแรง skill มันแรงเลย แล้วก็เป็นสีม่วงด้วย ข้อดีอันนี้มันเป็นสีเขียวไงเวลาเจอ ไอ้พวกสีฟ้ามันจะ ค่อนข้างเบาไอ้เนี่ยตีแบบ แรงเลย โอเคส่วนVisual Change ก็ไม่ค่อยลามกมากนะ จริง ไม่ค่อยลามกมาก เซนเซอร์จริงเซนเซอร์หน้าอกก็น่าจะ เซนเซอร์แค่หน้าอกอะถ้าเซนเซอร์นะแต่ว่าก็คงต้องเซนเซอร์หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยว ช่องติดแดง เดี๋ยว ช่องตอนนี้มีหมายสารจาก YouTube 1ใบแล้วนะ ซึ่งถ้าได้อีกใบหนึ่งเดี๋ยวช่องมันจะ
人殺しに違いない。
てない。
ทำอะไรสักอย่างไม่ได้จำไม่ได้นะ
親の仇だろうが大陸殺人だろうが、
แต่ถ้าโดนรอบ3เดี๋ยวช่องมันจะบินฉะนั้น
殺しは殺し。
ปลอดภัยไว้ก่อนเซ็นเซอร์แม่งหมดเลยนะ โอเค คลิปรีวิว number 16 Sonia ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์นานนะ คือช่วงนี้ก็จะไลฟ์บ่อยหน่อย มั้ง เพราะว่าขี้เกียจตัดคลิปนะ <laughs> ช่วงนี้ขี้เกียจตัดคลิปมากเลย แต่ว่าอยากเล่นเกมมาก แต่ว่าก็ ไม่อยากปล่อยให้ช่องมัน ไม่มีอะไรนะ ก็เลย นั่น อาจจะมาไลฟ์เล่นเกมอะไรอย่างนี้ โอเค ทุกคนเอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย โอ้ คลิปนี้ 15 นาทีเองเหรอ เร็วดีนี่